ปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบในภาครัฐ เป็นวาระเร่งด่วนที่ต้องได้รับการแก้ไขจากทุกภาคส่วน แม้รัฐบาลจะมีหลายหน่วยงานที่คอยตรวจสอบการทุจริต แต่การมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ถือเป็นหัวใจสำคัญของงานด้านการป้องกันการทุจริต จึงเป็นที่มาของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด หรือที่เรียกว่า กทจ. กทจ.เป็นคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน มีอยู่ในทุกจังหวัดยกเว้นกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันของผู้แทนภาคประชาสังคม ผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่น ที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร ผู้แทนภาคธุรกิจเอกชน โดยมีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน กทจ.มีอำนาจหน้าที่ สอดส่อง เจ้าหน้าที่ของรัฐ ละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ หรือกระทำการทุจริต เสนอแนะ การปฏิบัติภารกิจของหน่วยงานภาครัฐในจังหวัด ให้ใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริม ตามหลักคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาล อันจะทำให้การปฏิบัติภารกิจเป็นไปด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม และมีความรับผิดชอบ กทจ.ยังมีส่วนร่วมในการตรวจสอบความถูกต้องในการดำเนินโครงการและการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐ ร่วมกับรองนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อให้การปฏิบัติงานของกทจ.เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี จึงได้จัดให้มีพิธีลงนามในบันทึกข้อตกลง MOU การปฏิบัติงานร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบ ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2558 ระหว่างสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงานปปช.สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานปปท.และกรมสอบสวนคดีพิเศษ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะหน่วยงานที่สนับสนุนการดำเนินงานของกทจ.ได้จัดให้มีโครงการสัมมนาเพื่อเสริมสร้างธรรมาภิบาลให้กับกทจ.และเครือข่ายทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรับทราบแนวคิดของรัฐบาล เกี่ยวกับบทบาทของภาคประชาชน ในการเสริมสร้างธรรมาภิบาลในหน่วยงานภาครัฐ รับทราบแนวทางในการสอดส่องแผนงาน โครงการ และการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐ ซึ่งได้กำหนดให้มีการจัดสัมมนาระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนกันยายน พุทธศักราช 2559 รวมจำนวน 8 ครั้ง และในครั้งแรกได้จัดให้มีขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก โดยรองนายกรัฐมนตรี นายวิษณุเครืองาม ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา และบรรยายพิเศษเรื่อง บทบาทของประชาชนในการเสริมสร้างธรรมาภิบาล
เราจึงได้คิดกลไกหนึ่งขึ้นมา เมื่อ10 ปีที่แล้ว ไม่เรียกว่ากลไกของรัฐไม่เรียกว่าเจ้าหน้าที่รัฐมันเป็นเหมือนนกมีหูหนูมีปีกเพราะถ้าเป็นรัฐมันใช้อำนาจใช้หน้าที่ถ้าหากว่าพบว่าทุจริตผิดพลาด ไม่เอาผิดมันก็กลายเป็น เจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติ แต่ถ้าเป็นหน่วยอื่นองค์กรอื่น ยังจะพออ้างอย่างอื่นได้จึง ตั้งหน่วยหนึ่งอีกหน่วยหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะสอดส่อง แล้วก็เสนอแนะ สิ่งที่ได้ตั้งขึ้นมานั้นก็คือกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนี่แหละ
สำหรับการสัมมนาครั้งที่ 2 ได้จัดให้มีขึ้นในเดือนมีนาคม 2559 ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาและบรรยายพิเศษเรื่อง บทบาทของภาคประชาชนในการเสริมสร้างธรรมาภิบาล
หน้าที่ของกทจ.นั้นคือตรวจสอบอย่างไรให้การทำงานของ ทั้ง 76 จังหวัดเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล มีความโปร่งใส การดำเนินการเกี่ยวกับแผนงานโครงการต่างๆของรัฐ เป็นไปด้วยความถูกต้อง อย่างไร อย่างเช่น สิ่งที่ใครขอฝากท่านไว้ด้วย ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยก็โครงการที่ลงมายังจังหวัดโครงการตำบลละ5 ล้าน ท่านต้องช่วยกันดูแล เรื่องโครงการต่อต้านการทุจริต โครงการเฉพาะกิจของรัฐบาลเช่นเรื่องข้าวยางพารา ไม่ต้องพึ่งพากทจ.ช่วยเป็นพี่เลี้ยงแนะนำ
กทจ.จึงถือเป็นหน่วยงานที่เป็นตัวแทนจากภาคประชาชน มีบทบาทในการสอดส่องและเสนอแนะหน่วยงานของรัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ปฏิบัติภารกิจโดยใช้หลักธรรมาภิบาล ดังนั้นการทำงานของกทจ.จึงถือว่ามีความสำคัญที่จะช่วยเป็นช่องทางหนึ่งในการช่วยเหลือประชาชน เมื่อประชาชนพบเห็นปัญหาหรือความไม่สะดวกในการติดต่อกับหน่วยงานของรัฐ ขอให้ช่วยกันสอดส่องดูแลและแจ้งมายังกทจ.ในจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ เพื่อให้กทจ.เสนอแนะหน่วยงานของรัฐให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด โปร่งใส ไร้ทุจริต คือภารกิจกทจ.